สวัสดีครับผมอาร์ตจาก ARTYDIY ครับกลับมาพบกับผมอีกสักหนึ่งคลิปครับ แน่นอนครับวันนี้ผมกลับมาพร้อมกับแบรนด์ STR อีกเช่นเคยครับ แน่นอนหลังจากที่เขาห่างหายไปสักระยะหนึ่งนะฮะตอนนี้เขากลับมาแล้วนะฮะพร้อมกับ product ใหม่นั่นเองครับ ตัวนี้นะฮะเป็นบล็อกกระแทกหรือว่าบล็อกแบตเตอรี่ไร้สายนะฮะรุ่น ST-770 ครับ จริงๆมีอีกรุ่นหนึ่งนะรอต่อคิวรีวิวอยู่เช่นกันนะ อันนี้ขออุบไว้ก่อนนะครับ แต่ใบ้ให้ว่าเป็นบล็อกกระแทกแรงบิดสูงกว่านี้อีก 1 ตัวครับ เรามาดูสเปคคร่าวๆหน้ากล่องกันนะฮะ ตัวนี้นะฮะเป็นบล็อกแบตเตอรี่ไร้สายแรงบิดขันคลายขนาด 800 นิวตันเมตรนะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับหัว1/2 นิ้วหรือว่า 4 หุนนะฮะ แล้วก็มีไฟ LED ส่องสว่าง ตัวนี้นะผมบอกเลยเซอร์ไพรส์เลยนะฮะ มีไฟส่องสว่างถึง 2 จุดเลยนะฮะ ก็คือตัวฐานเครื่องนะครับกับตัวหัวเครื่อง โอ้โห โดดเด่นอีกแล้วนะฮะตัวนี้ แน่นอนครับเป็น brushless motor นะฮะ และอีกตัวหนึ่งที่เห็นเด่นจัดๆเลย คือแบตเตอรี่ครับ ตัวนี้นะมีการ improve นะฮะใหม่หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกและดีไซน์ภายในนะครับ ผมขออุบไว้ก่อนนะฮะว่าดีไซน์ภายในเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง อันนี้เดี๋ยวผมขอเอาไว้ต่อ EP ที่ test แบตเตอรี่ครับ ด้านหลังกล่องก็จะเป็นเช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่าด้านหน้ากับด้านหลังเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตข้ามไปที่เปิดกล่องเลยนะครับ โอเคครับ แกะกล่องกระดาษฟูกออกไป จะเจอกับกล่องเครื่องมือของเขานะครับ ดีไซน์ยังคงเดิมนะสำหรับกล่องเครื่องมือนะฮะ มาในรูปแบบสีดำตัดสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับ ก็สวยๆเลย แต่ที่โดดเด่นตัวแบรนด์โลโก้ของเขาที่กล่องเนี่ยจะไม่ใช่สติกเกอร์นะฮะ จะเป็นแบบปั๊มนูนขึ้นมา แล้วก็ทำสีขาวตามสไตล์แบรนด์ STR นะครับ ก็ถือว่ามีการ custom ในเรื่องของกล่องมาด้วยนะ ถึงแม้กล่องจะเป็นรูปแบบที่เราคุ้นเคยก็ตามนะ แต่ในเรื่องของตัวแบรนด์โลโก้มีการ custom ขึ้นมา ผมก็ถือว่ามีการ improve ที่ดีมากๆครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว QR code นะครับใช้สำหรับลงทะเบียนรับประกันสินค้าออนไลน์นะครับ เพียงทุกท่านนะครับซื้อสินค้ามาแล้วก็สแกน QR ตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วถ้าสมมุติว่ามีข้อมูลที่จะสอบถามทางแบรนด์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีศูนย์บริการข้อมูลนะฮะเพียงทุกท่านโทรตามเบอร์นี้ในวันและเวลาทำการตามที่เขาแจ้งเอาไว้บนสติกเกอร์ QR นะครับก็สามารถสอบถามปัญหาการใช้งานเบื้องต้น หรือว่าการรับประกันได้คร่าวๆเลยครับโอเคครับตามสไตล์แบรนด์ STR เปิดกล่องออกมาจะเจอกับคู่มือการใช้งานครับ เป็นตัวนี้เลย Impact Tool รุ่น ST-770 ครับ แต่แน่นอนครับดีไซน์ของตัวนี้เขาจะเป็นภาษาอังกฤษนะ ก็ดู worldwide ดีนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไร ก็จะมีบอกนะครับว่า 1 2 3 4 คืออะไรนะฮะ แล้วก็จะบอกตรงนี้เอาไว้นะครับ No load speed นะฮะ0ถึง 2,000 รอบต่อนาที Impact นะฮะ อัตราการกระแทก0ถึง 2,500 ครั้งต่อนาที Torque นะฮะ นิวตันเมตร ในส่วนนี้ไม่ได้บอกนะฮะว่าขันเข้าหรือว่าขันคลาย แต่ส่วนใหญ่แล้วที่เขาแจ้งพวกนี้จะเป็นขันคลายครับ ในที่นี้ก็คือ 800 นิวตันเมตรนะฮะ น้ำหนักนี่นะฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเปล่าไหม แต่ผมอนุมานว่าเป็นตัวเปล่านะครับ อยู่ที่ 1.95 กิโลกรัมนะฮะ เดี๋ยวผมชั่งให้ดูอีกทีนึง แน่นอนครับแบตเตอรี่เป็นลิเธียมนะฮะแล้วก็จะบอกเวลาชาร์จใช้อะไรต่างๆ ประมาณนี้ครับอันดับที่ 2 ต่อมานะครับก็จะแถมเป็นตัว O-ring นะฮะแล้วก็ตัว pin lock เอาไว้ใส่กับหัวลูกบล็อกเรากันหลุดเวลาเราใช้งานนะครับอันดับที่ 3 ครับตัวนี้เป็นสายคล้องสะพายนะที่เขาแถมมา ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ใช้นะไม่ค่อยได้สะพายเลย แต่ถ้าต้องทำงานในที่สูง ผมว่ามีติดตัวนี้ไว้ดี ซึ่งในส่วนนี้ STR แถมมาให้ครับแล้วก็ตัวนี้เป็นหัวลูกบล็อกที่แถมมา ผมดูคร่าวๆจากในซองเป็นเกรด CRMO นะผมขออนุญาตแกะดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็น CRMO จริงไหมนะฮะโอเค ถ้าเป็นลูกบล็อกด้านแบบนี้นะครับ เป็น CRMO อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นตัว CRV นะครับ เอาไปชุบฟอสเฟตสีดำให้มันด้าน แล้วก็ดูแข็งมากขึ้น แต่ก็ยังดีกว่าที่แถมมาเป็นงาน CRV เงาแวบๆแบบนั้นนะ ผมบอกเลย ตัวนี้มันก็จะเหนือกว่าตัวนั้น ตัวนี้มันจะอยู่ระหว่างกึ่งกลาง CRV ล้วนๆเลยนะครับ กับตัว CRMO เกรดที่เป็น High End นะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปเทียบกับลูกบล็อกที่มีราคาแพงๆนะ มันต่างกันมากเลยนะฮะ หลายๆท่านชอบไปมองว่า เอ๊ตัวเนี้ยมันสู้ตัวนั้นไม่ได้หรอก พวกระดับแบรนด์ดังๆ แน่นอนครับ มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ ในเรื่องของการบิ่นของหัวลูกบล็อก หรือในเรื่องของการที่ทนการกระแทกนะฮะ ความเหนียวมันต่างกันต้องบอกอย่างนี้เลยดีกว่านะฮะ เพราะว่าดั้งเดิมเลยเนื้อเหล็กตรงนี้จะเป็น CRV ครับ แต่เอาไปเคลือบฟอสเฟตให้มันหนามากขึ้น มันเลยมีความแข็งแรงมากกว่า CRV เพียวๆครับผม ก็จะแถมมาทั้งหมด 3 ลูก 17 19 21 อันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ ผมไม่เคยเห็นมีแบรนด์นะครับ ในระดับประมาณนี้ที่แถมลูกบล็อกได้ 3 ขนาดอย่างนี้เลยนะ ส่วนใหญ่ไม่แถมเบอร์ 21 ก็ 22 นะฮะ อันนี้ถือว่า STR ทำมาได้ดีขอชื่นชมจากใจคารวะเลยครับ ที่ชาร์จครับ แน่นอนตัวนี้เป็นซ็อกเก็ต MT ก็ยังเป็นที่ชาร์จ MT แบบนี้ที่ชาร์จยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็น 21 โวลต์ 2 แอมป์แต่ตัวนี้นะใช้งานจริง ๆ จะเสถียรหรือ stable อยู่ที่ประมาณ 1.5 แอมป์นะครับ โดยประมาณ แน่นอนครับ แบตเตอรี่ที่ผมบอกว่าเขามีการ improve อันดับแรกดูเลยฮะ โคตรสวยใช้คำนี้เลยกดสถานะนะครับ เป็นไฟแบบหยดน้ำแบบนี้แน่นอนครับ มันต้องเป็นแบบบอร์ดเต็มอย่างแน่นอนนะฮะ ตัวนี้เขียนไว้ว่า 21 โวลต์ 4 แอมป์นะครับลิเธียมไอออนเต็มจริงไหม หรือว่าความจุเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใน EP Test แบตเตอรี่นะฮะ อันดับแรกตัว body ของแบตเตอรี่ว้าวครับ ดูดีเลยสวยงามไม่เคยเห็นมาก่อนในรูปทรงแบบนี้นะ อารมณ์จะคล้ายๆกับตัว 717 ที่เป็นตัวสว่าน 3 ระบบ 160 นิวตันเมตรนะฮะ แต่ตัวนี้จะมีการปรับปรุงให้ดูดีสวยงามมากกว่านะครับ ตัวนั้นการเช็คสถานะมันยังอยู่บนหัวแบตพวกนี้นะครับ แต่ตัวนี้ใช้กดตัวนี้ละแล้วเป็นหยดน้ำแบบนี้นะครับ ก็สวยงามดี ด้านล่างไม่มีอะไรนะครับ แต่ก็จะมีเครื่องหมายเตือนต่างๆ ประมาณนี้ แล้วก็รูระบายอากาศของแบตเตอรี่นะฮะ แล้วก็ตัวสีน้ำเงินตรงนี้ผมบอกเลยเป็นยาง TPE นะครับ ก็ มีเอาไว้กันลื่นนะฮะก็หนึบดีแต่ไม่ได้หนึบมาก แต่ว่าก็กันลื่นได้ดีพอสมควร เพราะฉะนั้นผมถือว่าเรื่องแบตเตอรี่มีการปรับปรุงครับ แล้วก็ในเซตของเขาจากทาง STR จะให้มาทั้งหมด 2 ก้อนนะฮะไม่ต้องกังวลไม่ต้องเลือกมีมา 2 ก้อนเลยครับ ถัดไปครับตัวนี้เลยไฮไลท์ตัวเครื่องของเขานะครับก็คือตัวบล็อกกระแทกของเรานั่นเองนะครับฟืบโอ้โห ดีไซน์สวยนะ แปลกตาดีแล้วก็เดินมากๆครับนั่นเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันครับมาฮะในเรื่องของตัว body ของเขานะครับตัวพลาสติก body จะเป็น PA6 GF30 นะครับแล้วก็จะมียาง TPE ตัวนี้นะครับเคลือบเอาไว้ที่เป็นสีดำทั้งหมดที่ท่านเห็นนะครับจะเป็นยาง TPE ส่งผลให้มันมีความหนึบนะครับกระชับมากขึ้นในการจับนั่นเองนะฮะตัวนี้น้ำหนักผมถือว่าไม่ได้หนักจนเกินไปนะผมถือว่าก็ยังโอเคนะฮะจับได้ถนัดมืออย่างดีเลยนะครับตรงนี้จุดเด่นอีกจุดหนึ่งจะปั๊มนูนคำว่า EC Motor นะครับตัวนี้และด้านด้ามตรงนี้นะครับจะปั๊มลึกคำว่า Brushless นะฮะบ่งบอกว่าเป็น Brushless Motor ด้านล่างปั๊มคำว่า LXT จริงๆคำนี้สาวกจะรู้นะฮะว่ามันหมายถึงอะไรนะครับผมจะไม่พูดถึงข้ามไปนะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะฮะก็จะมีรูเอาไว้ใส่สายคล้อง clip belt เข็มขัดนะครับแต่ในนี้รู้สึกว่าไม่ได้แถมมานะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ได้คล้องนะอ่ะแล้วก็มีสายคล้องมือมาจากโรงงานแน่นอนครับเข้ามือผมไม่ได้นะเล็กไปนิดนึงก็คล้องได้ประมาณ4นิ้วอย่างนี้ครับก็ตัวรูปลักษณ์ผมถือว่าสวยงามเลยนะแล้วก็ตัวด้ามนะครับจะมี texture ประมาณนี้นะครับเป็น dot แบบนี้ขึ้นมานะครับก็เสริมความจับถนัดมากขึ้น แล้วก็เป็นกิมมิคของเครื่องรุ่นนี้ฮะแล้วก็จะมีสไตล์ดีไซน์ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ด้ามด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีขีดๆแบบนี้ช่วยเพิ่ม traction ในการจับใช้งานได้ดีมากๆครับนะแต่ตรงนี้นะฮะเวลาสั่นนิ้วโป้งมันไม่มีอะไรมาลองนะครับก็คือเวลาเราจับแบบนี้นะฮะตัวสั่นนิ้วโป้งของเราตรงนี้จะมาโดนกับตัวพลาสติก PA6 นะครับตรงนี้ถ้าผมมองว่าถ้ามียาง TPE หรือ TPU ตรงนี้มาเสริมนิดนึงจะแจ่มว้าวมากๆครับแต่ในส่วนนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อการใช้งานนะแค่เป็นสรีระศาสตร์ประมาณนั้นเองครับก็ฝากทางแบรนด์ไว้นิดนึงในส่วนนี้นะฮะแต่ผมมองว่ามันดีอยู่แล้วล่ะแต่ถ้ามันเสริมมาแถวๆนี้ได้ผมถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับเป็นโลโก้แบรนด์ STR ปั๊มนูนสวยๆครับด้านหลังนะครับปั๊มนูนคำว่า Brushless แล้วก็รูระบายอากาศ 4 จุดตรงนี้ ไม่มียางอะไรมาล้อมรอบนะฮะเป็นพลาสติกธรรมดาเลยนะครับสีดำตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะฮะไม่มียางแล้วนะครับ กระโหลกเครื่องตรงนี้ก็เป็นโลหะแล้วนะครับ เป็นอลูมิเนียมแล้วนะครับ แล้วก็ด้านหัวกะโหลกสีเหลืองก็เป็นอลูมิเนียมนะฮะ ถัดมาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัว nameplate ของเขานะครับ ชื่อรุ่นนะฮะ แล้วก็บอกรอบบอกนิวตันนะครับ ประมาณนี้ รูระบายอากาศใหญ่ ๆ เลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเหมือนกับอีกด้านทุกประการ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน แต่ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะมองเข้าไปเห็นไหมนะครับ ผมเห็นทองแดงข้างในเส้นใหญ่พอสมควรนะใช้ได้อยู่ครับ ก็รูระบายอากาศผมถือว่าทำได้ดีนะฮะก็ 1 2 3 4 นะครับสองข้างเป็น 8 แล้วก็ด้านนี้อีกแต่ด้านบนไม่มีรูระบายอากาศนะฮะมีแค่ด้านข้างกับด้านหลังนะครับ ต้องลองใช้งานดูนะว่าร้อนไหมอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะครับ ตัว ยึดน็อตด้านหลังเป็นสกรู PH2 แบบนี้ แต่ด้านหน้าจะเป็นสกรูแบบหกเหลี่ยมนะครับ เป็นหัว hex อย่างนี้ก็ดูบึกบึนดีผมชอบนะฮะ แล้วก็หัวลูกบล็อกนะครับ เป็นตัว friction ring นะฮะ ไม่มีรูตรงกลางเป็นแบบตัน เนื่องจากแรงบิดเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ไอรูตรงกลางเนี่ยมันจะทำให้ความแข็งแรงมันลดน้อยลงไป เพราะฉะนั้นมันเลยต้องตันแบบนี้ถูกต้องละครับ โดยรวมดูดีนะ เอามาพูดถึงเรื่องตรงข้างหน้าตรงนี้ครับ เป็นโหมดของเขานะครับ ก็คือกดได้ 3 ระดับนะครับ ถ้าขันเข้าเนี่ยก็คือเบากลางแรงนะฮะ ขันออกจะมีแค่ 2 โหมดนะครับ ก็คือโหมดขันออกต่อเนื่องกับโหมดขันออกแบบ reverse self stop นะฮะ ในที่นี้เขาเขียนว่า RSS นะครับ ก็คือ reverse self stop นั่นเองนะครับ แต่ย่อว่า RSS ครับ ไฟแน่นอนอย่างที่ผมบอกมี 2 จุดนะครับ ให้ดูกันเลยดีกว่า ปึ๊บ โอ้โหพอใส่แบตเข้าไปแล้วสวยเลยนะ ใช้ได้ฮะ แต่พอใส่เข้าไปก็ไม่ได้มีสัญญาณตอบรับนะฮะ นี่ฮะ และนี่คือไฟ LED ของเขา ความสว่างผมถืออยู่ในเกณฑ์ธรรมดานะครับ ไม่ได้สว่างมาก แต่ก็ไม่ได้มีอุปสรรคในการใช้งาน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลองปิดไฟให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับไฟส่องสว่าง ถามว่าถ้าทำงานในที่มืดเห็นไหม เห็นครับเนี่ยขณะผมเปิดตรงนี้ผมยังมองเห็นเลยนะฮะ การที่มีไฟ2ดวงมันดีตรงไหนครับเนี่ยเวลาเราจ่อไปใกล้ๆ มันจะรวมเป็น1จุดสว่างมากขึ้น แต่ถ้าเราถอยห่างออกมา มันจะกระจายบนล่างนะครับ ช่วยในเรื่องของการมองเห็นของชิ้นงานได้ดีมากขึ้นครับ เรามองอย่างเงี้ยเหมือนมืดเหมือนไม่สว่าง แต่ถ้าเราอยู่ในที่มืดจริงๆ ผมบอกเลยว่าโคตรมีประโยชน์ครับสำหรับไฟ LED 2 ดวงแบบนี้ครับ โอเคครับ ในงาน overall ของตัววัสดุนะครับ แล้วก็ตัว body เขาก็จะมีประมาณนี้ ลองฟังเสียงคร่าวๆกันเลยครับ แต่ผม spoil ได้เลยนะ เสียงนุ่มมากๆครับ เสียงไม่แพ้แบรนด์ดัง ผมพูดอย่างนี้เลยดีกว่า นุ่มจริงๆ ให้ดูก่อนนะครับ โอเค ผมจะลองขันเข้านะครับ ลืมพูดถึงเรื่องสวิตช์ไป สวิตช์การกดเนี่ย ง่ายนะครับ ไม่แข็งไม่อ่อนพอดี การปรับซ้ายขวาหรือว่าการล็อกไกทำได้ดีครับ ไม่มีปัญหา โอเค ขันเข้านะครับ ผมจะลองปรับที่เบอร์1ก่อนนะฮะ ก็จะประมาณนี้เลย 1 2 3 นี่นะฮะ แล้วก็ขันออกก็จะมี2โหมดนะครับ อย่างนี้แค่นี้เองนะครับ ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรซับซ้อน เสียงเบอร์1ครับ ขันเข้า โอ้โคตรนุ่ม เบอร์2ครับ นุ่มมากๆฮะ เบอร์3โอ้ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ขันออกครับ ขันออกแบบ reverse self stop ครับทำได้ไวอยู่นะ แต่ว่าถ้ามีแรงต้านมันก็น่าจะหยุดช้าครับ เพราะฉะนั้นจะเหมาะกับน็อตยาวๆนะฮะ แล้วก็ต่อเนื่องครับ ใช้ได้ โอเค ปรับมาขันเข้าใหม่ ผมจะอยู่ที่เกียร์3นะครับ แล้วลองดูว่าตัวสวิตช์เขาเนี่ย มันจะปรับได้กี่ระดับนะฮะ 1 2 3 4 5ประมาณ 5 ระดับครับ โดยรวมนะ จะอยู่ประมาณนี้แหละ ไม่เกินนี้อยู่แล้วสำหรับสวิตช์ทั่วๆไปประมาณนี้นะ ก็ยังไงแล้วเดี๋ยวผมลองวัดรอบให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ในแต่ละรอบแล้วกันนะฮะ เพื่อเอาไปคำนวณแรงบิดคร่าวๆกันได้นะครับ ประมาณนี้ อันดับแรกผมจะวัดที่เกียร์1ครับ เรื่องของรอบการใช้งานนะฮะ เกียร์ 1 จะนิ่งอยู่ที่ประมาณ 1,596 RPM ครับ ต่อไปเป็นเกียร์ 2 นะครับ เกียร์ 2 จะนิ่งอยู่ที่ประมาณ 1,986 RPM ครับ และสุดท้ายครับ ความแรงสูงสุดที่เกียร์ 3 นะครับ เกียร์ 3 จะได้อยู่ที่ประมาณ 2,497 RPM ครับ ในส่วนนี้รอบเคลมไว้แค่ 2,000 รอบด้วยนะฮะ แต่ได้มา 2,497 รอบผมถือว่ากำไรนะฮะ เพราะว่ารอบที่มันสูงขึ้นเนี่ยมันก็มีผลทำให้ความแรงของบล็อกกระแทกของเราเนี่ยแรงดีเหมือนกันนะ ก็เอาเป็นว่าผมลองคำนวณคร่าวๆดูนะครับ ถ้าขันคลาย 800 เนี่ย ขันเข้าอาจจะอยู่สักประมาณเอากลางๆแล้วกัน 650 ถึง 700 อ่ะ ผมแบบคิดแบบเข้าข้างเลยนะครับ แต่พูดถึงเนี่ยตัว body เขาก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่นะ กลางๆนะ แต่หัวชุดลูกกระแทกหรือว่าลูกค้อนของเขาเนี่ยดูแล้วมันใหญ่ดีเหมือนกันนะ ก็เอาเป็นว่าผมว่ามันน่าจะอยู่สักประมาณนี้แหละ 700 อ่ะ ถ้าขันคลาย 800 นะ เพราะในส่วนนี้สเปคมันคลุมเครือนะครับ ไม่ได้มีอะไรแจ้งมาแบบนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องลองใช้งานดูนะ แล้วเราต้องไปวัดเทียบดูกับตัวที่เขาเคลมว่า 800 นิวตันเหมือนกันนะครับ ลองสลับขันกันดูนะว่ามันออกไหมประมาณนั้นนั่นเองนะครับ มาฮะ งั้นเดี๋ยวเรามาลอง STR ตัวนี้กันนะครับ ST-770 นะครับ ขันคลาย 800 นิวตันเมตรนะ ผมจะลองที่โหมด Reverse Self Stop นะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจนะว่าจะหยุดทันหรือเปล่านะครับ ลองดู จะมีตัวนี้ด้วยนะที่ต้องใช้ตัวอะแดปเตอร์นะครับ เหมือนเคยนะครับ เดี๋ยวผมลองตัวนี้ก่อนละกันนะ แสงตอนนี้โพเพนะ ผมจะลองไฟเขาด้วยนะครับ ว่าไฟที่เขาให้มา 2 ดวงเป็นยังไง ก็โดยประมาณนี้ฮะ เพราะว่ามันยังไม่ได้มืดสนิทนะ พอมันไม่ได้มืดสนิทเนี่ย พอเรามาใช้งานเนี่ย ดูเหมือนจะสว่างน้อยไปนิดนึง ถ้าพูดกันตรงๆนะครับ โดยประมาณนะ ก็ประมาณนี้ฮะ น่าจะต้องใช้ในที่มืดจริงๆเลย ถึงจะเริ่มมองเห็นนะครับ โอเค ตัวแรกครับ 1 2หยุดไม่ทันแต่ออกได้เร็วมากครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะผมบอกเลยว่าแรงบิดขันคลายของเขาเนี่ยผมว่าเอาเรื่องเลย งั้นมาลองตัวที่ต้องใส่อะแดปเตอร์กันนะครับ เฮ้ยออกเร็วนะ ใช้งานได้ดีเลย ถือว่าไวครับ 1 2 หยุดไม่ทันเหมือนกันนะ ผมหยุดนิ้วเองนะครับ เพราะว่าน็อตพวกนี้มันสั้นไปสำหรับตัวพวกบล็อกใหญ่ๆนะครับ ที่ระบบ Reverse Self Stop เนี่ยไม่ได้ออกแบบให้แบบกระชั้นชิดมากๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งมันคือเป็นการที่ตัวนี้มันยังมีแรงเหวี่ยงของหัวลูกบล็อกนะครับ หรือว่าตัวน็อตอะไรก็ตามแต่เนี่ย มันเลยอาจจะทำให้หยุดไม่ทัน เพราะฉะนั้นนะครับผมมองว่าใช้โหมดธรรมดาแล้วปล่อยนิ้วเองก็ได้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขันเข้าไปก่อนที่เบอร์1นะครับ นี่ครับขันเข้าเราจะใช้แค่เบอร์1พอนะครับ เบาๆสบายๆกันเลยเอาตัวที่มีอะแดปเตอร์ก่อนแล้วกันนะครับ ลองกรอน็อตดูก่อนนะ กรอได้นะฮะ กรอเนียนด้วยดิ โอเค อีกตัวหนึ่งครับ อ่ะ ผมจะลองกรอน็อตให้เห็นอีกสักนิดนึงนะ เฮ้ย กรอเนียนอยู่นะ ใช้ได้นะฮะ นะครับ ลองดูกรอน็อตครับ เฮ้ยโอเคนะงานละเอียดก็ยังถือว่าได้เลยนะครับ พอเพราะฉะนั้นอีก2ตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองกันดูครับเป็นโหมดธรรมดานะฮะโหมดธรรมดาก็จะไม่มีไฟอะไรติดแล้วนะครับ ยาวๆแบบนี้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะหยุดนิ้วเองนะครับก็คือ2ตัวนี้เนาะ1 2ไม่ถึง1วินาทีออกแล้วนะ1 2ประมาณ1วิ1วินิดๆครับ ผมถือว่าตัวนี้นะเป็นบล็อกกระแทกขันคลาย800นิวตันเมตรเนี่ยใช้งานได้ดีเลยนะสำหรับในเรื่องของน็อตล้อรถยนต์ที่อัดเอาไว้120นิวตันเมตรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นน็อตล้อรถกระบะเนี่ยนะฮะต่อให้เป็นกระบะส่วนบุคคลนะฮะหรือเป็นกระบะบรรทุกนะผมมองว่ามันก็ยังเอาอยู่นะพวกเพลาลอยอะไรพวกนี้ผมว่ายังไงก็ได้นะข้อดีคือที่ทำให้มันออกไวได้ขนาดนี้โดยที่ยังไม่เปลืองแรงตัวมันเลยนะครับ1เลยแบตเตอรี่ที่เป็นตัวใหม่นะฮะมันก็ช่วยเสริมพลังได้ดียิ่งขึ้น2เลยนะครับลูกค้อนกระแทกที่มันใหญ่เนี่ยมันทำให้ออกได้ไว3รอบที่มันค่อนข้างสูงเลยทำให้มันออกได้ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเราใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมก่อนนะฮะโดยผมก็จะใช้เบอร์1เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กรอน็อตเข้าไปนะค่อยๆ เนี่ยเนียนมากเลยฮะโอ้โห ดู ลองดูนะครับเนียนๆเลยเนี่ยการกรอน็อตนะครับ work อะทำงานละเอียดได้ดีมากๆเลย แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าที่ไขเข้าไปเนี่ยมันอยู่สักประมาณกี่นิวตันเมตรครับ เช่นเคยครับ112บวกด้วย8เป็น120นิวตันเมตรนะครับอ่ะตัวแรกตัวนี้ก่อนเลยนะครับ โอ้ลงไปนิดเดียวเพราะฉะนั้นผมถือว่าใกล้เคียง120มากๆครับ โอเค ตัวที่2ครับ โอ้ ผมว่าประมาณนี้แหละเกือบ120เผลอๆอาจจะได้120ไปแล้วด้วยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ตัวที่3ครับ ตัวนี้ประมาณ118นะฮะ โอเคโดยประมาณนี้ แล้วตัวที่เป็นอะแดปเตอร์ครับ โอเคเลยอยู่ราวๆนี้เลยครับ118ถึง120เลยนะฮะ ใช้ได้ฮะเยี่ยมเลยตัวนี้นะในส่วนขั้นตอนนี้ผมก็จะลอง test ขันเข้านะครับแช่ไปที่ประมาณ10วินาทีนะฮะบวกลบนิดหน่อยนะครับแล้วก็เอาตัวมันเองขันออกนะครับส่วนในเรื่องที่จะเอามา compare กับตัวแบรนด์อื่นในขณะที่แรงบิดเท่าๆกันนั้นขออนุญาตเอาไว้คลิปหน้านะเดี๋ยวผม compare ให้ดูครับแต่นี้ชี้แจงคร่าวๆก่อนนะเสียงฟังเหมือนเงียบนะเฟืองอะนะครับแต่จริงๆมันให้ความแรงนะอันนี้แค่เบอร์1นะ นี่ฮะเบอร์1เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเบอร์3 คือมันเป็นบล็อกที่เสียงมันนุ่มฮะท่านผู้ชมเพราะเสียงมันนุ่มเนี่ยหลายๆคนจะคิดว่าเอ๊ะมันเบาหรือเปล่าทำไมมันดูไม่แรงนะฮะเราจะไปเคยชินกับเสียงที่มันต้องแบบวีดวีดวีดหรือแบบมีเสียงเฟืองนะครับประมาณนั้นนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่าครับแน่นอนฮะจะใช้เป็นเบอร์30มิลลิเมตรนะครับเป็นตัวน็อตเบอร์ M20 นะครับก็จะขันเข้า10วินาทีนะครับทั้ง2ตัวนะแบตเตอรี่เต็มนะครับ เดี๋ยวเราจะกรอน็อตค่อยๆเข้าไปก่อนอันนี้มันดีตรงนี้ที่มันกรอน็อตได้นะครับ เนี่ยเนียนมากเลยนะครับ โอเค10วินาทีนะฮะ1 2ประมาณนี้นะครับส่วนตัวที่2ก็จะ10วินาทีเช่นกันนะฮะแล้วตัวนี้ขออนุญาต tie-in หน่อยเป็นของพัมคินนะใช้ดีมากเลยประจาเลื่อน <laughs> ตัวที่2 10วินาทีเช่นกันนะครับ1 2โอเคครับ ก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองขันออกนะครับ โดยฝั่งนี้ผมจะใช้เป็นโหมด Reverse Self Stop นะฮะนี่ครับ แล้วลองดูนะครับว่าออกภายในระยะเวลากี่วินาทีแล้วหยุดทันหรือไม่นะครับลองกันดูนะ1 2เว้ย โห วิ เฮ้ยหยุดเร็วนะฮะแล้วก็ออกเร็วมากเลยมันเป็นผลพลอยได้มาจากลูกค้อนกระแทกของมันที่มันใหญ่นะฮะท่านผู้ชมนะฮะพอลูกค้อนกระแทกมันใหญ่เนี่ยมันก็ส่งพลังได้ดีแต่ผมมองว่าตัวนี้เป็น800นิวตันที่มันไม่จำเป็นต้องใหญ่มากครับหมายถึงว่าตัวมอเตอร์ตัวอะไรนะมันเป็นมอเตอร์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ขึ้นนะฮะเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมันเลยทำให้ตัวเนี่ยมันเล็กลงได้ส่งผลทำให้น้ำหนักมันเบาลงนะฮะแต่ความแรงเนี่ยอาจจะแรงเท่าเดิมหรืออาจจะแรงมากกว่าเมื่อก่อนด้วยซ้ำนะฮะโดยประมาณในส่วนนี้ผมมองว่าประมาณ1วินาทีเองนะที่มันออกนะครับนี่นะครับ เนี่ย เหลือเกลียวแบบเหลือเยอะเลยเหลือเยอะกว่าหลายๆตัวใน range 800 นิวตันที่ผม test มาด้วยนะ ก็เดี๋ยวตัวนี้ผมลองดูอีกทีแล้วกันนะครับว่ามันหยุดทันเหมือนกันไหมนะลองดูนะครับ1 2เห็นไหม หยุดทันหยุดไวครับก็คือมือผมยังกำสวิตช์นะผมปล่อยก่อน ที่ไปไขน็อตล้อรถยนต์ผมแล้วหยุดไม่ทันเนี่ยมันอาจจะเป็นว่าความแกว่งของลูกบล็อกที่ผมใช้นะฮะอันนั้นคือ1 2นะครับความแกว่งของโบลต์ที่เราใช้ก็คือน็อตล้อของผมกับ3นะฮะมันยังยาวไม่พอที่จะให้มันทำงานได้มีเสถียรภาพมากขึ้นประมาณนั้นเองแต่ถ้าเป็นโบลต์ยาวๆประมาณนี้ตัวนี้ 45 นะครับ ตัวนี้ 50 มิลนะความยาวนะ ผมถือว่าหยุดได้ดีเลยนะครับใช้งานดีมากๆ แล้วก็ในการขันคลายของเขาเนี่ยใช้เวลาไปแค่ประมาณ 1 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ โดยการขันเข้าของเขาเนี่ยเข้าไปแช่นะฮะที่ 10 วินาทีแล้วออกมาเนี่ยใช้เวลาประมาณนี้เอง 1 วินาที ผมถือว่าไวมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะตัวบล็อกกระแทกไร้สายตัวใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ STR ทำผมว้าวครับ ตัวนี้ผมว้าวจริง ๆ เลยนะ ทั้งระบบ Reverse Self Stop หรือว่า RSS นะครับ แล้วก็ตัวหัวลูกค้อนกระแทกของเขาเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยไม่อุ่นเลยนะฮะถือว่าอยู่ใน range ปกติไม่ใช่ร้อนเลย บางแบรนด์ที่ผมใช้เนี่ยถ้าเอามาทำประมาณนี้นะ ผมถือว่ามันร้อนจี๋เลยนะ แต่เนี้ยถือว่าดีการระบายความร้อนทำได้ดีมากๆครับ แล้วก็มอเตอร์ค่อนข้างทรงพลังเลย ลูกค้อนกระแทกที่ใหญ่ทำให้มันไม่กินแรงของตัวมอเตอร์นั่นเองนะฮะที่สำคัญคือตัวแบตเตอรี่เนี่ยทุกท่านลองดู นี่นะฮะยังไม่ลดสักขีดเลย ผมใช้แบตก้อนเดียวตั้งแต่ทำการรีวิวตัวนี้มาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เลยนะ ถือว่าใช้ได้ครับเอาละครับเรามาสรุปกันสักนิดนะฮะสำหรับตัวบล็อกกระแทกไร้สายจากแบรนด์ STR รุ่น ST-770 คือ 1 เลยนะฮะเรื่องเสียงของตัวชุดบล็อกของเขานะ ผมบอกเลยตัวนี้นะเป็น silent มากๆ คือมันเงียบมากๆนะฮะการกดรอบตัวเปล่าเล่นเนี่ยผมบอกเลยเงียบกริบนะฮะคือมีแค่เสียงมอเตอร์แทบไม่ได้ยินเสียงเฟืองคือมันเงียบจริงๆนะฮะคือพูดง่ายๆมันไม่ได้เงียบอย่างเดียวมันนุ่มด้วย เพราะฉะนั้นนะครับเสียงของเขาเนี่ยมันจะเหมือนแบรนด์ high-end ดังๆเลยนะครับใช้ได้เลยตัวนี้ถือว่ามาถูกทางและเยี่ยมมากๆครับสำหรับแบรนด์ STR อีกอย่างหนึ่งนะฮะคือเรื่องระบายความร้อนอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ ดีมากๆฮะไม่มีความร้อนสะสมเกิดขึ้นนะครับในการใช้งาน ผมถือว่าการระบายความร้อนของเขาทำได้ดีนะฮะบางตัวที่ได้ลองใช้จะมีปัญหาเรื่องความร้อนแรงฮะแรงจริงไม่เถียงแต่ระบายความร้อนไม่ทันทำให้มันเกิดความร้อนสะสมนะฮะเมื่อใช้ไปนานๆเนี่ยบางทีมันอาจจะเกิดทำให้ตัวมอเตอร์เนี่ยมันลดประสิทธิภาพลงนะครับมันก็อาจจะทำให้การใช้งานเราติดขัดได้นะแต่ในส่วน STR นี่ไม่มีปัญหาเลยครับและอีกจุดหนึ่งที่ขอชื่นชมเลยก็คือของเรื่องแบตเตอรี่นะไม่พูดถึงไม่ได้เลยดีไซน์ใหม่ก็คือเรียกง่ายๆว่า all new เลยนะครับเป็นเซลล์แบบ 18650 แน่นอน 4 ml นะครับแล้วก็เป็นตัว BMS แบบเต็มนะอันนี้spoil คร่าวๆประมาณนี้ก่อนละกันเดี๋ยวผมจะทำ EP Test แบตเตอรี่ให้ทุกท่านชมนะครับว่าแบตเตอรี่ตัวใหม่ของทางแบรนด์ STR ตัวนี้นะฮะมีความแตกต่างกับรุ่นเก่าๆอย่างไรและมีการพัฒนาไปในจุดไหนบ้างนั่นเองครับอันนี้นะผมบอกเลยราคาเขาเปิดตัวนะครับเป็นราคากลางอยู่ที่ประมาณ 2,790 บาทเท่านั้นเองครับทั้งชุดนะฮะคุณจะได้แบบที่ผมวางโชว์ไว้แบบนี้เลยแท่นชาร์จ 1 แท่นแบตเตอรี่ 2 ก้อนลูกบล็อก 3 ลูกนะฮะลืมให้ดูเลยนะครับลูกบล็อกจะเป็นตัวนี้นะเป็นเกรด CRV ที่ชุบฟอสเฟตมานะครับ3ตัวเบอร์ 17 เบอร์ 19 และเบอร์ 21 ครับส่วนในเรื่องราคาส่วนลดต่างๆนะเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับลองเข้าไปดูในรายละเอียดคลิปของผมนะผมจะปักลิงก์พิกัดเป็นร้านพวก Official นะครับแล้วก็เป็นร้านที่เป็น partner ที่ขายของแบรนด์ STR ของเขาไว้นะฮะหรือจะสามารถสั่งซื้อได้ที่ YouTube X Shopee ของผมก็ได้นะครับสำหรับลูกค้าใหม่ก็มีส่วนลดลูกค้าเก่าก็ยังมีส่วนลดอยู่เช่นกันนะครับส่วนลดแต่ละท่านผมย้ำตรงนี้นะไม่เท่ากันนะครับอยู่ที่แต่ละ user นะครับก็ประมาณนี้ลองเข้าไปดูกันได้เลย สำหรับวันนี้นะฮะยังไงแล้วต้องขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมและกดติดตามกัน ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปกราบขออภัยด้วยนะครับแต่คลิปหน้าผมบอกเลยยังมีอีกตัวหนึ่งมารอให้รีวิวอยู่เป็นพี่ใหญ่ของเขานั่นคือบล็อกกระแทกที่พ้นหลักพันนิวตันเมตรไปแล้วแต่พันเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวเรามาดูในช่องผมได้เลยนะครับว่าเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้นะฮะต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ